สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ โบภรรยาปอพร้อมมารดารุดออกจากโรงพยาบาล หลังสนทนากับพระสงฆ์3รูป เณรปิ่น เข้าไปหาพี่ชายนะครับ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 58 นะครับเวลา 12.00 น.ที่โรงพยาบาล รามาธิบดีเกรซ รัชนมน รัตจิราธรรมนะครับนักแสดงสาวและอดีตผู้เข้าแข่งขันเดอะสตาร์ 6 เดินทางมาเยี่ยมปอทฤษฎี โดยเขียนข้อความให้กำลังใจลงในสมุดเยี่ยมและเข้าไปด้านในห้องรับรอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างนี้มีพระสงฆ์3รูปเดินทางมาที่โรงพยาบาล หลังจากนั้น นางพิสมัยมารดาป๊อปปี้วิทยวัฒน์และโบแวนดาภรรยาของปอทฤษฎีได้ออกมาสนทนาพูดคุยกับพระสงฆ์โดยใช้เวลาพักใหญ่หลังจากพระสงฆ์เดินทางกลับไม่นานนางพิสมัยป๊อปปี้วิทยวัฒน์และโบแวนดาได้เดินทางออกไปเช่นกันนะครับ จากนั้นเวลา 14.04 น.ครับ เณรปิ่นน้องชายของปอทฤษฎีพร้อมด้วยพระมหากิจ พระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง และพระสิทธิกรธนปัตโตนะครับพระที่วัดเดินทางเข้าไปในห้อง CCU ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีจึงกลับออกมา ก่อนเดินทางกลับวัดพรหมวงศารามในเวลา 14.20 น.นะครับ